เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวนะครับ ผมนายวัชรินทร์อุปชาครับ
ครับผมนายวิษณุนุ่มพงศ์ครับ
ครับผมนายกฤษดาสักโทครับ
ค่ะดิฉันนางสาวสุนิตาอายาเมืองค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวภัทรจารินแก้วมณีวรรณค่ะสำหรับในวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะได้รับผิดชอบในส่วนของ หัวข้อข้อเสนอแนะเชิงนโยบายการศึกษาไทยนะคะก็จะได้นำนโยบายนะคะแล้วก็การจัดการศึกษาของแต่ละประเทศนะคะมาสรุปนะคะเป็นข้อเสนอแนะนะคะการศึกษาในไทยของเรานะคะที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะด้านคุณภาพครูค่ะ
สำหรับหัวข้อที่1นะครับด้านคุณภาพครูนะครับก็คือลดภาระเอกสารแล้วก็เน้นการสอนให้กับครูนะครับ2คือนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนครับ3ครับมีตำแหน่งคุณครูผู้ส่งเสริมความสำเร็จของนักเรียนครับ
ครับผมในด้านที่2นะครับจะเป็นด้านคุณภาพผู้เรียนนะครับ ซึ่ง ด้านแรกก็คือนักเรียนได้เลือกเรียนในสิ่งที่สนใจนะครับ นักเรียนเกิดทักษะชีวิตนะครับ สามารถนำสิ่งที่เรียนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ นักเรียนทุกคนนะครับสามารถอ่านออกเขียนได้ และสุดท้ายก็คือนักเรียนทุกคนได้รับโอกาสการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันครับ
ค่ะสำหรับด้านที่3นะคะด้านคุณภาพหลักสูตรนะคะก็จะจัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการบูรณาการเทคโนโลยีค่ะ จัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับยุคสมัยและความต้องการของผู้เรียนอยู่เสมอนะคะ สถานศึกษาควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะ ผู้ปกครองเข้ามามีโอกาสในการออกแบบหลักสูตรร่วมกันค่ะ
ค่ะแล้วก็4นะคะด้านคุณภาพในการจัดการศึกษานะคะก็คือ อันนี้นะคะเราได้แนวคิดนะคะมาจาก ประเทศเยอรมนีนะคะก็คือมีการทำสัญญาการศึกษาร่วมกันระหว่างครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะก็คือให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมนะคะจริงๆเนี่ยจะต้องบอกว่าแนวคิดนี้ค่ะค่อนข้างที่จะต่างกับประเทศไทยนะคะตรงที่ประเทศไทยเรานะคะนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราโทษใครคะโทษครูนะคะนักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ผู้ปกครองโทษครูนะคะนักเรียนมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงนะคะโทษครูค่ะซึ่งเราจะบอกเลยว่าเด็กนะคะส่วนใหญ่เนี่ย จะดีหรือไม่ดีได้ไม่ได้อยู่กับครูแต่เพียงอย่างเดียว ผู้ปกครองมีส่วนนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยอยู่กับผู้ปกครองเป็นส่วนใหญ่ ถ้าผู้ปกครองเนี่ยไม่มีส่วนในการสนับสนุนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ให้กับเด็กนักเรียนหรือว่าลูกหลานของตัวเองนะคะ พฤติกรรมที่ดีเนี่ยย่อมที่จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นต้องบอกเลยว่าการศึกษาจะประสบความสำเร็จได้นะคะ โรงเรียนควรที่จะต้องเรียกผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบนะคะ หลักสูตรหรือว่ามีการจัดการศึกษาร่วมกันนะคะ โดยทางเยอรมนีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดทำสัญญาการศึกษาขึ้นมานะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยก็จะบอกถึงความต้องการของตัวเองได้ว่า หนูต้องการอะไร อยากให้พ่อแม่สนับสนุนแบบไหนนะคะ เพื่อให้พ่อแม่ได้รับรู้รับทราบร่วมกัน และมีการลงนามเซ็นสัญญาร่วมกันว่าจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะของ บุตรหลานของเรานะคะ ให้เป็นไปตามนโยบายทางการศึกษา หรือว่ามีความสำเร็จในด้านของพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิตนะคะ หรือว่าทักษะความรู้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจัดการศึกษาแบบมุ่งเรียนแบบมุ่งเน้นที่การลงมือปฏิบัติของผู้เรียนนะคะ อันนี้ก็จะได้แนวคิดมาจากประเทศแคนาดานะคะ ฟินแลนด์ แล้วก็เยอรมนีนะคะ ซึ่งทั้ง 3 ประเทศนี้เนี่ยจะมุ่งเน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเราจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ปฏิบัติแบบ active learning นะคะ ก็คือได้ลงมือทำจริงๆนะคะ เพราะว่าการเรียนแต่เพียงในทักษะตำราเนี่ยแน่นอนว่าย่อมที่จะไม่พอนะคะ เมื่อเราอ่านไปเนี่ยนักเรียนก็จะเกิดการลืมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเขาได้ลงมือทำนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นทักษะขึ้นมาจริงๆนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างประเทศเยอรมนีนะคะ เพราะว่ามีการไปศึกษาดูงานที่ผ่านวิดีโอจากที่ประเทศนั้นนะคะ ก็พบว่าที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยช่วงเช้าเขาก็จะเรียนเป็นวิชาการนะคะ ก็จะเรียนอยู่ในตำราอยู่ในห้องเรียนนะคะ แต่พอช่วงบ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะ ทางโรงเรียนก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามที่สนใจนะคะ สนใจวิทยาศาสตร์ไปวิทยาศาสตร์ สนใจศิลปะไปด้านศิลปะ สนใจด้านช่างไปงานช่างนะคะ ก็จะเน้นที่กิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะชีวิตและเกิดเป็นทักษะชีวิตในท้ายที่สุดค่ะสำหรับกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ